การฝากไฟล์ที่ YouTube นี่นะฮะที่ YouTube เนี่ย เมื่อเราฝากเสร็จนะฮะ 100% แล้ว เราก็ คลิกเมาส์แช่แล้วก็ลากคุม แล้วคลิกขวา คลิกขวาเพื่อ Copy นะฮะ คลิกเมาส์คุมเฉพาะ แถวนี้นะฮะแล้วก็ Copy จากนั้นเราก็ ที่มาที่เราจะเริ่มหัวข้อ เช่นนี้นะฮะ พอเราวางเสร็จ ลากเมาส์คุมครั้งหนึ่งครับ แล้วก็มาคลิกที่ YouTube ถ้าเป็นเพลงเราคลิกตรงนี้ ถ้าเป็นภาพเราคลิกตรงนี้ เดี๋ยวจะวิธีการ Copy ภาพมาวางนะฮะ คราวนี้เราเอา YouTube ก่อนคลิกลงไป โค้ดก็จะมาปรากฏ ให้เห็น ทั้งหน้าและ ทั้งหลัง คราวนี้เรามาดูตัวอย่าง แสดงตัวอย่าง เลื่อนกระดานขึ้นไปข้างบน ก็จะเห็นลักษณะออกมาอย่างนี้ นี่นะฮะ แล้วลิงก์ที่วางไว้ข้างล่างเพื่อให้ดาวน์โหลดก็อยู่ข้างล่างนี่แหละ กรณีเราจะอ้างถึงรูปนะฮะ เรามาคลิกขวาที่รูปที่เราต้องการ แล้วก็ปกติเหมือนครับ จากนั้นก็ มา ลากเมาส์คุม ตัวนี้นะฮะ แล้วคลิกขวา Copy อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ Cancel แล้วคราวนี้เราก็จะมาวางในที่เราอ้างถึง นี่นะเราจะวางตรงนี้ คราวนี้เราก็ลากเมาส์คุม ที่ก๊อปมาเนี่ยนะฮะ จากนั้นก็เลื่อนกระดานขึ้นไป แล้วก็คลิก ที่ภาพถ่ายเมื่อกี้นะคราวนี้เรามาดูตัวอย่าง คลิกดูเพื่อดูตัวอย่าง ก็จะเห็นแล้วนะ นี่นะเลื่อนกระดานขึ้นไป นี่ฮะจะเห็นเป็นอย่างนี้ฮะ ใต้ล่างที่เรารูปมาวางรูปก็จะติดอย่างนี้